บอมแล้วก็ น้องเก๋นะครับนะครับบอมก็เป็นแฟนนะเนาะเป็นแฟนกันนะเราจะให้บอมกับน้องเก๋พา ชมโบราณของเราเอาเอาตัวไหนก่อน อ่าตัวไหนก่อน
ตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ก็ได้ สิงโตทอง
สิงโตทองเป็นเป็นวัวจากที่ไหน
โพหักจ้ะ
เป็นวัวเหล่าโพหักนะได้มานานยัง
ได้มาประมาณ เข้าแปดปีแหละเพราะว่าซื้อก่อนคาด
เข้าปอดปีแล้วแปด อ๋อซื้อก่อนลูกคาด
จ้ะ
อ๋อตัวนี้เป็นวัวบ่าไหนตัวนี้
ได้ทุกบ่า
ได้ทุกบ่าลองก็ได้นอกก็ได้
ได้หมดเลย
แล้วผลงานของเขาเป็นไงตอนที่อยู่กับเราเนี่ย
ก็ทับนอกแพ้มารอบเดียว
เลอ อืมไปมารอบเดียวแล้วก็ก่อน ไฟสุดท้ายเป็นไงมั้งไฟสุดท้าย
ไฟสุดท้ายก็
เป็นไงมั้งไฟสุดท้าย
ชนะมา
ชนะ
ชนะมาแล้วก็หยุดช่วงโควิดไปเลย
แล้วชนะวัวที่ไหนจำได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> สามปีแล้ว
จำไม่ได้ สามปีจำไม่ได้แล้วอืมกี่รอบดูไหมกี่รอบชนะ
ประมาณ
จำไม่ได้เหมือนกันนาน ร้อยสิบหกรอบอะบอม อ๋อ อืมอืมอืม อ๋อหัวตะแกะใช่ไหมอ๋อก่อนโควิดเนาะสามปีเนาะ อืมเขาก็ยังวิ่งอยู่ได้อีกนานเนี่ยตัวนี้เนาะ อืมอืมก็สร้างชื่อให้น้องเก๋เนาะโอเคเดี๋ยวตัวต่อไปน้องเก๋ไปมาบอมมา ขวิดผมไหมเนี่ย ไม่ขวิดใช่ไหมไม่ยุ่งเนาะ
<laughs>
อ๋อไม่ทำ อ่าตัวนี้ตัว เป็นวัวที่น้องเก๋รักที่สุดชื่อชื่ออะไรน้องเก๋แนะนำผู้ชม
ลูกคาด
ลูกคาดอ่าเป็นเราที่ไหน
เป็นเราเขางู
เรา
เขางู
เขางูอ๋อได้ได้มาตอนเขาอายุเท่าไหร่อายุวัวเนี่ย
ได้มาตอน หนูก็จำไม่ได้ประมาณสี่ห้าปี
สี่ห้าปีอ๋อตตอนที่เราได้มาเขาวิ่งแล้วใช่ไหม
วิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว อืมเราไป
มันมันจะใหญ่ฝ่าไอ้เนี่ยหน่อยไอ้ด่างพยักหน่อย
อ๋อใหญ่กว่านิดนึงอะนะ
จ้ะ
แล้วเราเราไปเจอยังไงแล้วถึงไปซื้อตัวนี้ไปชอบยังไง
เขาก็บอกมาเหมือนกันบอกขาย
อ๋อมีคนบอกมา เออแล้วซื้อ ซื้อมาแพงไหมเมื่อก่อนบอกได้ไหมราคา
สองหมื่นสามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อย อ๋อ ตอนนั้นเขาเป็นวัวอะไรที่เราไปซื้อตอนที่อยู่กับเขางู
ตอนนั้นนะเขาหยุดเล่น
เขาหยุดเล่นใช่ไหม
เขาไม่เล่นเลยแล้วเขาว่า
ก็ทำไมทำไมทำไม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เขาก็ไม่ได้ซ้อมมาประมาณปีสองปี
โอ้งั้นก็อ้วนฉุเลยนะ เออแล้วเรามาเราเราไป
หนูก็เลย ทำแบบที่พ่อเขาบอกอะวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำ
อ๋อออกมาซ้อมใช่ไหมออกมาซ้อมดูเราลองมาเล่นดูกันเถอะ
แล้วก็เอามาซ้อม
ตอนที่อยู่กับเขาเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ใช่วัวดังกันเด้อเป็นวัวทั่วๆไปมีคนบอกให้ไปซื้อเราก็ไปซื้อประมาณเนี้ยอ๋อพอมาอยู่เราเราก็มาฝึกมาซ้อมมาอะไรพวกเนี้ย
ไม่ใช่
แล้วไปเริ่มสนามแรก หลังจากมาอยู่กับเราเป็นไงมั่ง เป็นไงทำ
สนามแรกหนูไม่ได้ออกรันจริง
เออเป็นไงสนามซ้อมอ่ะเป็นไงมั่ง
ก็ไปผูกได้เสียมาร้อยยี่สิบรอบ
ร้อยยี่สิบรอบชนะมาเป็นวัว
ชนะ หัวนอก
วัวนอกนะร้อยยี่สิบรอบ แล้วหลังจากนั้นก็ ไฟไหนที่ทำชื่อให้เรา เราก็ดังจน
พระนครคีรีเจ็ดรอบ
งาน งานพระนครคีรีอ๋อที่ว่าเขาให้ให้สามแสนใช่ไหมค่าตัวเพิ่มเป็นสามแสนทันที ชนะวัวเพชรบุรีเนาะอ๋อ นี่ลูกคาดนะครับอืมเป็นเหล่าเขางูอ่าน้องเก๋ไปยืนตรงนั้นนะผมถ่ายนิดนึง อ่าโอเคนะครับโอเคนะอยู่กับลูกคาดนี่เป็นวัวที่ คิดว่าจะขายไหม
ไม่ขาย
<laughs> ไม่ขายก็จะอยู่กันไปนะเลี้ยงกันไปนะ
จ้ะ
รักมากนะตัวนี้นะ
เลี้ยงตายคาคอกเลยครับ
อ่าเลี้ยงแต่ ทราบว่าไอ้ลูกไอ้ลูกคาดนี่กินกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเออไม่มีอะไรมาให้กินดูเนาะ เออมีขนมปังมีขนมปังไหม
มี อยู่ที่ที่หนูเอามา
เออนี่เมื่อกี้ขนมปังมาลองดู ขนมปังที่ที่ซื้อมานะเมื่อกี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวรอรอลองนะครับ
ทีนี้เลี้ยงตายคาคอก
ทราบว่าอมรินทร์มาถ่ายเหมือนกัน อมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ไทยรัฐ
อ่าอมรินทร์ทีวีไทยรัฐมาถ่ายน้องเก๋นะครับ ไอ้วัวลูกค้าเขาบอกเขากินขนมปังกินไอติม
พี่บอม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูเดี๋ยวให้น้องเก๋ลองป้อนดู นะครับนี่นะครับลูกคาด น้องเก๋ก็ออกทีวีสองช่องไปแล้วนะครับเนี่ย
เฮ้ย
นี่วันลูก
เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ได้เห็น นี่ครับเขากินอย่างเงี้ยเขากินโอ้โหกินแบบสบายสบายเลย พูดง่ายขนมเขากินทุกอย่างเลยเจ้าขนมเนี่ย
กินทุกอย่าง
ไม่เลี่ยงไม่เกี่ยงคนคือคนกินยังไงเขาก็กินอย่างนั้นอ่ะ เออแปลกเนาะ เออเขาชอบตอน คือคือเราเราเขาชอบโดยที่เราไม่รู้ตัวนะเนอะคือลองให้เขากินเรากินแล้วให้เขาลองกินเขาก็กินตามเรา
กินตาม
โอ้เนาะ อืมอืม โอเคนะครับนี่ลูกคาดก็เป็นวัวตัวที่ นะครับเดี๋ยวเปิดซ้อมเมื่อไหร่ก็ซ้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเพชรบุรีนี่ก็ตั้งแต่เพชรบุรีเขาแข่งเนี่ยไปไปมาแล้วเนาะ
ไปมาแล้ว
อ่าไปแล้วที่บอกว่าลองลองนะร้อยรอบเนาะ รถวัวเรายังไม่ได้ซ้อมก็เสมอเจ้ากันไปนะอ่าอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวทางราชบุรีเปิดได้ซ้อมแล้วก็ซ้อมแล้วก็ เดี๋ยวไปไปดูผลงานของลูกคาดอีกครั้งหนึ่งเป็นวัวของน้องเก๋ที่รัก นะครับอ่ะวัวต่อไปตัวต่อไป อ่า
ตอนนี้
อ่าตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ประดูน้องเบส
มาดูน้องเบสเป็นเหล่าที่ไหนน้องเก๋
เราโพหัก
ซื้อกู้ทู
เหล่าโพหักเหมือนกัน
ซื้อกู้ทูนมาครับ
ครูครู
กูทูน
กู้กู้ทูนครับ
ปู
กูกูทูน
กู กูทูล
ครับ
อ๋อกูทูล
โคหักครับ
อืมเขาเขามีเหล่าเขาเป็นไงบ้างที่นั้น
ผมเข้าเป็นงัวประกวดครับ
อ๋อเขาเป็นวัวสายประกวดใช่ไหม
ผมซื้อวัวเข้ามา
อ๋อตอนที่อยู่กับเขาเนี่ยเป็นเป็นวัวประกวดใช่ไหม
ครับ
รุ่นรุ่นไหนตัวตัวนั้น
รุ่นกลาง
รุ่นกลางมันก็โตแล้ว
ก็ประกวดตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ
มันมัน อ๋อเหรอเขาประกวดแต่ตั้งแต่ตอนเล็กเลย
กวนไม่ไม่เท่านี้เหรอ
ครับ
ไม่เท่าลูกวัวในคอกเหรอ
อ๋อ อ๋อก็ประกวดตั้งแต่รุ่นจิ๋วมาเลยใช่ไหมประกวดจนจนมาถึงรุ่นทโมนอ่ะ
จ้ะ
ครับ
เราซื้อมาตอนทโมนใช่ไหม
ซื้อมาตอนแล้วครับ
ซื้อมาตอนแล้ว
ตอนแล้วใช่ไหม อืม มาตอนที่เราดูว่าตอนที่เขา
ตอนนี้เขา
ตอนที่เขาเรียบร้อยเนาะ อืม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  ดูหน้าเขาไม่เหมือนวัวทั่วไปเนาะ เฮ้ย
นี่มันปิด
ไม่ผมดูหน้าเขามัน หน้ามันมันไม่เหมือนวัว
มันจะ มันจะมันจะสวยกว่าพวกนี้
เออมันแปลกอะมัน
ดังมันโด่งครับ
เออนั่นแหละมัน
มันมีดั้ง
เออมีดั้งดั้งมันโด่งจริงอะ เออ โอ้เนาะ แล้วผลงานเขาเป็นไงบ้างตอนมาอยู่กับเราผลงานการแข่งเขา
ยัง ยังไม่ได้ไป
อ๋อยังไม่ได้ไปเนาะติดโควิดช่วงโควิดพอดีเนาะ
ก็หนูซื้อมาก็โควิดเข้าพอดี
เนาะก็เลยก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนี้
ก็ออกประกวดอย่างเดียว
ประกวดอย่างเดียว
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ประกวดแล้ว
อืมประกวดก็เป็นวัวลานวัวลาน
ครับ
วัวลานรุ่นรุ่นรุ่นไหนรุ่นรุ่น
รุ่นกลางครับ
รุ่นกลางวัวลานรุ่นกลางนะแล้วได้ได้ได้ไอ้ ได้รางวงรางวัลเลยปะ
ได้
อืม
ได้อะไรพนวม
ที่ที่สองกับที่สาม
ที่สองที่สาม
พนวมกับพัดลม
อืมเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดที่ไปยี่สิบเจ็ดเนี่ยยี่สิบเจ็ดที่วัดศิลป์เนี่ย
เอาของอีกตัวไปหัวหัวจิ๋ว
หัวจิ๋วใช่ไหมอ๋อรุ่นจิ๋วไป อืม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 นะครับนี่ตัวนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวราชบุรีซ้อมเดี๋ยวไปดูอีก ผลงาน นะครับอ่า อ่าตัวต่อไปอ่าตัวนี้นะครับอืมตัวนี้ก็เป็นตัว จะบอกว่าเป็นดาวรุ่งบอกพูดได้ไหมตัวนี้
ก็เกือบ
เกือบเกือบเป็นดาวรุ่งนะ
เกือบ
เกือบเป็นดาวรุ่งตัวนี้ชื่อว่า ชื่อ
ด่างด่างเคอรี่
ด่างเคอรี่ อืมที่บอกเมื่อกี้เป็นชื่อด่างเลยนะ
ด่างพยัคฆ์
เออด่างพยัคฆ์ตัวเอาเคอรี่หรือพยัคฆ์ดี
<laughs>
เนื้อน้ำแก่
เขาตั้งกันเองไง
แต่ที่เราตั้งเป็นคือด่างเคอรี่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อด่างพยัคฆ์ที่ใครตั้งบอม
ไปพ่อตา
อ๋อพ่อตาตั้งเป็นด่างพยัคฆ์อ๋อด่างพยัคฆ์ ก็คือเป็นเหล่าลูกเหล่าที่นี่เนาะ แม่เขาที่เป็นเป็นเหล่าจากโพหักเนาะ โพหักตะชื้นนะที่บอกเมื่อกี้เป็นตะชื้น ซึ่งก็เป็นเหล่าที่ดังอีกคนหนึ่งของของโพหัก นะครับครับตรงนี้นะครับดัง
เออแม่มันตัวนวลครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นให้เห็นแม่นะครับ
มันตุ
อ่าตัวนี้ดูลูกก่อนนี่ผลผลงานเขา ซ้อมหมดเนาะ
ซ้อมอย่างเดียว
ซ้อมอย่างเดียว
เนี่ยสามตัวเนี่ยซ้อมอย่างเดียว
ซ้อมอย่างเดียวเนาะ ก็คือตัวนี้มองแล้วเป็นบ่านอกแน่ๆ
<laughs> ได้ทุกว่า
บ่านอก แต่ทุกบ่าเหมือนกัน อืมอืมนะครับเดี๋ยวก็รอดูอาจจะเป็นวัวดาวรุ่งในอนาคต ด่างพยัคฆ์หรือด่างเคอรี่นะอ่าเดี๋ยวดูแม่เราจาก
เดี๋ยวผม
อ่าจากโพหักนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวผมดักให้ก่อนตัวนี้ครับ
อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้นี่นะครับเป็นเหล่าของตาชื้นโพหัก นะครับซึ่งเป็นแม่ของเคอรี่ตัวเมื่อกี้นะครับนี่ฮะ ได้ได้มากี่ตัวบอม
ครับ
สองตัวเนาะ
ตัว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 โน้นตัวครับ
สอง ตัวนี้หน้าจุด
ตัวโน้นนะนะ
น้าจุดตัวพ่อมาครับ
อ๋อหน้าจุดตัวตัวนี้นะ อ๋อนี่ครับเป็นเหล่าจากโพหักได้มาสองตัวตัวตัวโน้นนะครับตัวโน้นแล้วก็ไอ้ตัวตัวนวลตัวนี้
ตัวโน้นครับ
ครับครับ นะครับ นอกนั้นก็เป็น
วัวทั่วไป
วัวเหล่าทั่วไปนะ
เราทั่วไป
ซึ่งเราถ้าถ้าถ้าเราไปเห็น ที่บอกตาที่ที่ผู้ใหญ่เริ่มบอกว่าถ้า ไปเจอตัวไหนหุ่นก้านดีก็ซื้อมา
จ้ะ
แล้วก็ลองมาฝึกดูเนาะถ้ามันดีก็อาจจะเป็นเหล่าของเราเลย นะครับตรงนี้ลูกลูกนี่มีมีมีคนมาจองอย่างลูกตัวเล็ก
มีบ้างแล้ว
พอมีบ้างแล้วใช่ไหม
<laughs>
อืมแล้วแล้วลูกของไอ้ ไอ้แม่ไอ้ด่างพยัคฆ์นี่เราเขานี่มีกี่ตัว
อยู่ ตอนนี้ตอนนี้มีตัวหนึ่งแล้วก็ในท้อง
แต่ท้องนี่
น้องเขานะ
อ๋อท้องเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นี่นี่นี่น้อง
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ต่อ
ตัว ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับนี่นี่ครับ
อ๋อตัวนั้นใช่ไหม อ๋อน้องด่างพยัคฆ์ใช่ไหมน่ะ
แล้วก็ในท้องอีกตัวหนึ่ง
ในท้องตัวหนึ่งแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นน่ะมีมีมีลูกยัง
มีครับ
มีนี่
อ๋อตัวโน้นใช่ไหม
ตัวเป็นลำปี
ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวเมีย
ตัวเมียก็ให้เป็นเอาเอาเอาไว้เป็นแม่เหล่าได้เนาะนี่เนาะ อ๋ออืม ส่วนพ่อพันธุ์ที่เขามาทับก็เป็นพ่อพันธุ์โพหักเนาะ เราโพหักเนี่ยนี่ก็มีประมาณกี่ตัวเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ประมาณสามสิบกว่าตัวเนาะ
ต่อ
ทั้งลูกทั้งแม่ด้วย กับ แม่เราที่เด่นก็จะมีสองตัว นะครับ
แล้วก็นี่เราจะเที่ยง
อ๋อเหล่าตัวเที่ยง อ๋อตัวนี้แหละครับเหล่าตัวเที่ยง เขาได้ลูกยังเหล่าตัวเที่ยงเนี่ย
ยังครับ
ท้องอยู่
อ๋อท้องอยู่ ได้มานานยัง
อันนี้ลุงเขาให้มาเลี้ยงลูกปันกันครับ
อ๋อเลี้ยงปันกันเหล่าตาเที่ยงนะ เหล่าตาเที่ยงโพหักเนี่ยเนาะ
ครับลุงเขาให้มาเลี้ยงลูกปันกัน
อืม นะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเนาะน้องเก๋ที่อยู่ตรงโน้นเนาะ
จ้ะ
ตรงโน้นกี่ตัวตรงโน้น
ประมาณห้าหกตัว
ห้าตัว ห้าตัวหกตัวก็เป็นวัวลานทั้งหมดเลย อ่านะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาชมวัวลานของ ท่านผู้ใหญ่เริ่มแล้วก็น้องเก๋อีกชุดหนึ่งนะครับ ครับอยู่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ชื่อว่าอะไรน้องเก๋ตัวเนี้ย
นกขมิ้นสีชมพู
นกกระเมียนนะครับสีชมพู เป็นนี้เป็นเป็นเหล่าที่ไหนนกกระเมียนเนี่ย
กุยบุรี
จากกุยบุรี ตัวนี้ไปซื้อซื้อเขามานะคือเราไปเจอที่สนามหรือเจอที่ยังไง
เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน
ใส่คานเดียวกัน
อ๋อ ใส่คานด้วยกันตอนนั้นก็เป็นคานอะไรที่อยู่กุยบุรี
อยู่ประมาณบ่าบ่าห้า
บ่าห้าเนาะ อืมตอนมาอยู่กับเรานี่ซื้อมานานยัง ประมาณกี่ปีละ
เข้าปีที่ห้าละ
เข้าปีที่ห้าเนาะมาอยู่กับเรานี่เป็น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 บ่าไหน
ได้ทุกบ่า
แต่ทุกบ่า ลองลองบ่านอกยัง
เนี่ยเพิ่งไปทับมา
นี่เพิ่งไปทับมาใช่ไหมนะ
เพิ่งไปซ้อมทับมา
อ๋อเพิ่งไปสอนมานะเป็นเป็นบ่าอะไร
บานอก
บ่านอกเนาะ
บานอกบารองสามแล้วก็บาคาน
ชนะไหมเพิ่งตอนตอนไปตอนไปลองมาเนี่ยชนะไหมลองซ้อมมาเนี่ย
มานี่นี่นี่ไปซ้อมมา
ชนะไหม
ก็เรื่อยๆผูก
นี่
ผูกสอนวัวไป
อ๋อคล้ายๆฝึกไปเรื่อยๆฝึกซ้อมไปเรื่อยๆอ๋อ
ฝึกไป
อ๋อนี่ครับอีนกขมิ้นเป็นวัวจากประจวบนะครับวัวใต้อะไร
สิบสองมันใช้งาน
อืม
สิบสองเอาไปเล่น
สิบสิบสิบสอง เอาไปที่เพชรนะ สิบสองที่ไปที่ลานเพชรนะครับเนี่ยครับ นกขมิ้นเขาตั้งใจจะเป็นบ่าไหน ที่เราจะไปสิบสองเนี่ย ปลูกคานเนาะอ๋อปลูกคานนะครับตัวนี้อ่าตัวโน้นนะครับดูตัวโน้นอ่ะตัวต่อไป อ่าตัวนี้ชื่ออะไร
ลูกแต้ม
ลูกแต้มอ๋อเขาเขาเขาเล่นได้อยู่ไหมตัวนี้
ได้ครับ
ได้
เล่นได้อยู่เหรอ
งัวเพิ่งฟันเพิ่งจะหมดจากปาก
เออ
มันมองแก่
เออเขาวัวมาจากไหนเนี่ยครับเราอะ
แก่งกระจาน
วัวแก่งกระจานใช่ไหมอ๋อ
วัวเป็นวัวเขางูวัวเล่าลุงในครับ
เออคือเป็นเราเขางูเราไปซื้อมาจากแก่งกระจานคือแก่งกระจานไปซื้อจากเขางูน่ะ
ครับ
เราไปซื้อจากแก่งกระจานแล้วเราไปเจอยังไงตัวเนี้ย
ไปดูซ้อมมาครับ
ไปดูที่สนามซ้อมมา
ครับดูที่แก้งอาจารย์ครับ
อื
ก็เลยชอบเลยซื้อมาเลยครับ
ม นานยังนานยังอันนี้
สองปีครับ
สองปีอ๋อก็ช่วงโควิดอะเนาะ ไม่มาอยู่กับเรานี่ซ้อมยัง
ชนะสองหนครับ
พร้อมแล้วชนะแล้ว
ซ้อมนี่นะ
ว่าไปพูดกัน
พร้อมด้วย
อ๋อปลูกปลูกปลูกจริงด้วย อืมเป็นเป็นเป็นบ่าไหนเนี่ย
บ้านรองครับ
เป็นบ่ารอง โอ้เนาะ ดูลักษณะเขา <laughs> ดูเหมือนเขาแก่เนาะ เอออายุเขาประมาณเท่าไหร่พอรู้ไหม ได้ว่าแปดเก้าเป็นสิบเนาะน่าจะสิบเนาะ
ไม่ถึงหรอกครับ
ไม่ถึงเหรอ
น่าจะรุ่นรุ่นบนหัวแหละ
ไอ้
<laughs>
ไอ้นั่นนะ
รุ่นรุ่นนั่นแหละรุ่นรุ่นที่บ้านแหละ
วัวนี่มันเพิ่งจะพัดหมดปากอย่างฟัน
ฟันเพิ่งหมดปากใช่ไหม อืมอืมอืมเขาก็เล่นได้นานเหมือนกันเนอะแต่รุ่นเดียวกันเนาะ
แต่มอง
เออ
เขาเล่นได้เล่นได้ทั้งสองรุ่น
มองแก่ครับ
รุ่นไหนบ้างกัน
รุ่นเล็กด้วยใหญ่ด้วย
รุ่นเล็กก็เล่นได้กันนะ
ได้
วัวกลางครับ
เออรุ่นกลางใช่ไหม อืมรุ่นกลาง
น่าจะเล่นรุ่นรุ่นนู้น
รุ่นโน้นเนาะ โอ้ โอเคนะครับ อืมอืมอืมอ่าไปดูตัวต่อไปครับ อ๋อ อ๋อนี่คอกคอกวัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคอกวัวนี้ใช่ไหม
นี่ แต่งต้นนี้ยังไม่เก็บ
อ๋อนี่ครับอีกตัวหนึ่ง
ข้างในสอง
อ่าตัวตัวนี้
ลูกถั่ว
ลูกถั่ว
ลูกทัวร์เป็นวัวจากไหนเก๋
เขางูเหมือนกันบ้านเดียวกับไอ้คาด
เขา อ๋อบ้านเดียวกันเลยไก่คาด
แต่ไม่ใช่เราเดียวกัน
แต่ไม่ใช่เราด้วยกันแต่บ้านเดียวกัน
ก็ไปทำลองคู่กันมา
ทำลองมาแล้ว
คู่กับไอ้คาดไอ้คาดทับไอ้นี่ทำลอง
อ๋อลองลองดูทดสอบมานะ
เออเออที่ไปชนะมาเจ็ดรอบอ่ะ
เออ อ๋อ อ๋อตัวนี้ทำลองได้เป็นนอกชนะมาอ๋อ โอ้โหเนาะ ก็วัวจากเขางูนะครับตัวเนี้ยนะครับ อืมอืมอืม มันก็โอ้ยวิ่งได้อีกนานเลยเนาะอายุใกล้เคียงกันเลยนะกับตัวเมื่อกี้ลูกกาดเมื่อกี้นะ
วันนี้อ่อนฝา
อ่อนกว่าเหรอ อืม เออดูเออใช่ใช่ดูอ่อนกว่าจริง อืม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 โอเคเดี๋ยวดูตัวต่อไป นะครับของเก๋ตัวนี้อยู่ในคอกเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ อ่าตัวนี้ชื่ออะไรน้องเก๋
หงโยก
หงหยก เป็นเรา
ซื้อตะปานแล้วมา ซื้อตะปานมา ตะปานข้าวแรงโคแกง
โคกแกงครับ
ตะปานโคแกง
โพแจง
โคโคกแกงครับ
แจง
โคกแจงอยู่อยู่ที่ไหนโคกแจงนะ
ตรงข้าวแรงเนี่ย
อ๋อตรงเขาแรงตรงนี้ฮะ
เลยวัดโซดาไป
อ๋อ นี่ได้มานานอย่างตัวนี้
ต้องปีงาน
สองปีก็ช่วงโควิดเนี่ย ตัว ที่อยู่กับเจ้าของเก่าก็เป็นไงมั้ง
ก็ ผมไม่เคยซ้อมหรอกพวกพี่เขามาบอก
บอกว่าลองไปดูสิ
ไม่ไม่ต้องมาดูแล้วให้ตังค์เขาไปสามหมื่นให้ไปซื้อมาเลยครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาเชื่อใจนะครับ
อ๋อเชื่อใจ
ผมให้ตังค์เขาไปสามหมื่นให้ไปซื้อมาเลยครับ
หมายความว่าเราก็เรานี่ก็น่าจะมีผลงานดีอะเราถึงเชื่อใจถึงขนาดกล้าซื้อเลยไม่ได้ดูอะไรพูดง่าย
ไม่ได้เห็นอะไรเลยครับเขามาบอกผมก็เลยให้ตังค์ไปสามหมื่นซื้อเลย
ซื้อเลยอ่ะ อืม ฮะไปซื้อมา <laughs> ก็คือเรามาอยู่กับเราก็ยังไม่ได้ซ้อมอ่ะพูดง่ายนะยังไม่ได้ซ้อมก็ ก็เดี๋ยวก็ต้องไปไปลองแข่งที่เพชรนะเนาะ เป็นบาลองเนาะตัวนี้เนาะ บาลองบาลองนะครับบาลอง
ได้ทุกว่า
อืมได้ทุกบาเหมือนกัน
แต่บ้านนอกไม่เคยทับเลย
ยกเว้นบ้านนอก เขาไม่ได้ทับ
อ๋อ หัวนอกยังแต่บาลองเนี่ยอืมเคยลองมาแล้วเนาะ
มาลองมาถามดี
บาสามนี่บาสี่นี่ได้ได้หมดนะครับ โอเคแต่ตัวนั้น
นั่น อยู่
ลูกแหว่ง
ลูกแฟงเป็นเรา
โอหัก
ว่าครับ
อ๋อนี่ครับปูหักอีกตัวนะครับ เราของลุงไหนนะตาไหน
อันนี้มัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ของพวกเขาแหละของพี่เขา
ผม
อ๋อ
ของพี่ชายเขา
อ๋อของพี่ชายเรา อ๋อ
ก็เลยซื้อซื้อเข้ามา
นานยังตัวเนี้ย
ตัวนี้ซื้อมาสามปีครับ
สามปีแล้วใช่ไหม อืมสามปีแล้วก็
ซื้อมาก็ซ้อมซ้อมซ้อมจะเอาไปผูกนะครับโควิดมาก็เลยไม่ได้
ก็เลยก็เลยหยุดเลย อืมอายุเขาก็ยังประมาณห้าเนาะ สี่ห้าปีเนาะเนาะ
ได้ครับ
อ่อนฝ่า
อ่อนกว่าเหรอ
เอาว่าพวกนี้ครับ
อ่อนฝ่าพวกนี้
อ่อนกว่าเขาก็อยู่ประมาณสามสี่
ครับ
สามปีประมาณสามปี ตั้งใจจะเป็นบาไหน
<laughs> บ้านนอกครับ
อ๋อตั้งใจเป็นบานอกเลย นะครับนี่ก็เป็นวัวของน้องเก๋หลายๆตัว นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ครับตรงนั้นก็เป็นวัวขุนเนาะ
ขอบคุณครับ
วัวขุน ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับเมื่อกี้ก็ให้ ทางน้องบอมน้องบอมเพื่อเป็นลูกเขยเนาะลูกเขยของท่านผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็น้องเก๋ซึ่งเป็นลูกสาว นะครับพาไปชมบัวลานนะครับตรงเนี้ย สามตัวเนี้ยก็มีตัวไหนบ้างนะตัวนั้นเนาะ อ่าตัวนี้ชื่ออะไรนะ
สิงโตทอง
สิงโตทองแล้วก็ลูกคาดแล้วก็
ไปดูน้องเบส
ประดูเนาะ
น้องเบส
น้องเบสแล้วก็จะมีวัวลูกเหล่านี้นี้ก็จะมีวัวที่ อาจจะจะเป็นดาวรุ่งในอนาคตก็จะเป็น อ่าด่างด่างพยัคฆ์อ่าด่างพยัคฆ์หรือด่างเคอรี่อ่าด่างเคอรี่นะครับตรงนี้ ก็ลูกเหล่าก็จะมีแม่เหล่า จากโพหักเนาะที่เป็นเหล่าของตาชื่นเนาะ
ครับ
ได้มาสองตัว นะครับก็ด่างพยัคฆ์ก็เป็นเหล่าของโพหักนะครับ เดี๋ยวก็ดูผลงานเนาะ นะครับอ่าสุดท้ายนี้ทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทย นะก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ อ่าผู้ใหญ่เริ่มนะซึ่งพอดีท่านติดธุระก็เลยต้องรีบไปก็ ก็ต้องขอขอบคุณน้องบอม อ่าแล้วก็น้องเก๋นะครับที่กรุณา อนุญาตให้ทางช่องมาทำการถ่ายทำวิดีโอ เกี่ยวกับวัวลานที่บ้านนะครับ ซึ่งทางช่องก็ต้องขอขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ